สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจิตภา บรรณพรอยู่ชั้นม ห้าทับสามวันนี้หนูก็จะมาบรรยายเกี่ยวกับภาพนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันได้เลย
สมัยคนเมื่อก่อนคนที่ตายแล้วหลับตาลงลูกหลานญาติก็จะมาร้องไห้เพราะมีใจผูกพันกับคนที่ตายแล้วก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้คนตายแล้วใส่กระโปรงให้ใหม่แล้วก็จะมัดมือให้คนตายเหมือนกับไหว้พระและมัดขาคนตายด้วยด้ายสีขาวแล้วก็จะเอาดอกไม้และที่เป็นพิธีเมื่อก่อนด้วยก็จะล้างหน้าศพถ้าล้างหน้าศพแล้วถ้าไปทางนั้นก็จะเห็นญาติถ้าไม่ล้างหน้าให้ศพก็จะกลับไปไม่เห็นญาติแล้วก็จะดาหัวให้คนตายก็จะหมายถึงไปขอขมาคนตายเพราะอาจจะตกตีจึงมาขอขมาศพแล้วก็จะเอาเงินมาติดที่หูสองเหรียญตาสองเหรียญจมูกหนึ่งเหรียญปากหนึ่งเหรียญอกหนึ่งเหรียญมือสองเหรียญขาสองเหรียญที่หน้าอีกหนึ่งเหรียญหมายถึงทำบุญให้เพื่อจะได้เอาไปใช้ในโลกของคนตายท่านจะเอาศพไปไว้ในสระแล้วห่อสระแล้วเอาฝ้ายขาวมามัดแล้วก่อนที่จะไว้ศพก็จะไปเอาไม้ในป่ายาวสามไม้สั้นอีกสามไม้พอกลับมาถึงก็จะเอาไม้ยาวมาเรียงเป็นแนวตั้งสองที่แล้วไม้สั้นมาเรียงเป็นแนวนอนสามที่แล้วก็จะเอาศพขึ้นมาไว้บนไม้ที่เรียงไว้แล้วไม้ยาวอีกหนึ่งไม้ก็จะผ่าครึ่งไว้แล้วก็จะมัดไว้ตรงกับศพแล้วก็จะเอาเสื้อผ้าของญาติที่ใหม่มาเอามามัดไว้แล้วก็จะเอายันเส้นมาไว้ที่หัวหนึ่งกำมือขาหนึ่งกำมือแล้วก็จะมีผู้ชายสองคนเอาเทียนสองแท่งเพื่อนำทางให้คนตายจะได้เห็นทางที่มีแสงสว่างแล้วก็จะเอาเทียนมาสลับไปมาสามรอบแล้วก็จะเอาเทียนไปส่องเทียนที่ยอดไม้แล้วก็จะเอาเทียนลงมาใต้ไม้อย่างละสามรอบแล้วก็จะเอาเทียนมาจุดเทียนที่หัวและขาอย่างละแท่งเพราะเมื่อก่อนไม่มีธูปก็เลยจุดแค่เทียนแล้วก็จะเดินรอบศพไปทางซ้ายสามรอบมีแค่สามคนแล้วก็จะกลับเดินทางขวามีทั้งเด็กผู้ใหญ่และคนแก่รอซอแล้วก็จะมีวัยรุ่นเดินวนศพแล้วพอวัยรุ่นผู้หญิงขึ้นมาวัยรุ่นผู้ชายก็ลงไปแล้วพอวัยรุ่นผู้ชายขึ้นมาวัยรุ่นผู้หญิงก็ลงไปจนถึงเช้าแล้ววัยรุ่นหญิงชายที่เดินวนศพก็จบพิธีแล้ววันที่จะไปที่ศพก็จะมีคนเฒ่าคนแก่มารอซอและก็นำทางศพไปและก่อนที่จะเผาศพก็จะนำทางพระอาทิตย์ตกก็บอกพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นก็บอกพระอาทิตย์ตกใต้ต้นไม้บอกยอดไม้ยอดไม้บอกใต้ต้นไม้ขอบคุณค่ะ